Android Auto Thailand สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวจอ Android นะคะ เป็นตัว RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ค่ะ ติดตั้งกับรถ บี เอ็ม F สามสิบ นะคะ ลูกค้าก็ติดกล้องถอยเพิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกล้องถอยกันค่ะ ก็จะหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะคะ ระบบเดิมของรถนะคะ ยังสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะ ก็เข้าไปที่ข้อมูลรถนะคะ ถ้าเราจะใช้ระบบเดิมของรถ ตัวนี้เราก็ต้องแชร์ Hotspot Wi-Fi ให้กับจอด้วยนะคะ ถึงจะสามารถใช้งาน Google Map หรือดู YouTube ได้ค่ะ ก็เข้ามาที่แอปนะคะ แอปที่ทางร้านลงไว้ให้นะคะ ก็จะมี Google Map ค่ะ ลงชื่อเข้าใช้งาน Gmail ได้เลยนะคะ ก็จะมี Play Store ด้วยนะคะ สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้ค่ะ ผ่าน Play Store ก็จะมี YouTube Van ด้วยนะคะ นี้จะเป็น YouTube แบบไม่มีโฆษณาค่ะ Control พวงมาลัยก็ยังสามารถใช้งานได้นะคะ รองรับใช้งานสองหน้าจอนะคะ เพียงกดสี่เหลี่ยมมุมขวานะคะ กดแอปที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กดแบ่งหน้าจอได้เลย อีกแอปหนึ่งเราจะใช้งานเป็น Google Map ก็ได้ค่ะ แบบนี้ เล่นเต็มหน้าจอก็กดค้างแล้วก็เลื่อนได้เลยนะคะ ก็จะมีแอป เอฟ ดับเบิลยู ไอ พี ที วี นะคะ นี้จะเป็นดูทีวีออนไลน์ฟรีค่ะ ให้ลูกค้ากดทดลองฟรีนะคะ เพื่อเข้าใช้งานได้เลย เลือกช่อง ก็จะมีแอป Sygic ด้วยนะคะ นี้จะเป็นแมปแบบออฟไลน์ค่ะ ไม่มีเน็ตก็สามารถใช้งานได้ อยู่ที่งามวงวาน สี่สิบเจ็ด นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ หก ห้า หก หก สี่ นะคะ หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท คาร์แคมโคเรีย นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ